เอ้า แล้วหันหน้านี้จะคุยกันยังไง ปลูกหยังแน่แบบนี้ อันผักกาดนะครับผักกาดผักกวางตุ้ง ปลูกหอมปลูก แมงลักปลูกใบโหระพา กะหล่ำกรอบไอ้ผัก อะไรนะเธอเขาเรียกผักอะไรนะ ผักอะไรนะผักกรอบกรอบอะ
อะไร กวางตุ้งฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ จะลงชุดใหม่แล้วครับชุดนั้นกินหมดหมดแล้ว เหลือแต่ผักกาดขาวกับผักกวางตุ้งครับที่กำลังเก็บกินตอนนี้ ถ้าฝั่งทางนู้นก็จะเป็นพวกอ่า กระเจี๊ยบ มะเขือลื่นนั่นนะนะ ปลูกฟักทองปลูกนั่นไว้อยู่ฝั่งทางนู้นครับตะไคร้ ปลูกตะไคร้ปลูกของใช้พวกนั้น ยีราสะระแหน่ก็ว่ากันไปนั่นแหละครับปลูกเครื่องใช้ในที่ที่เราใช้แหละครับ ผักอะไรนะผักแขวเลื่อยบ่ที่เราใส่ลาบใส่ต้มกินดีๆนะครับ ปลูกพวกนี้ละไว้กระจายกันไว้ครับ ปลูกอ่าผักสวนครัวที่เราใช้ประจำนี่นะครับที่เราซื้อเขานะครับ ปลูกเพื่อที่จะให้เราลดต้นทุนในการในการซื้อกับข้าวเนาะ ว่าง่ายๆว่าปลูกในการลดต้นทุนนั่นนะครับอะไรที่เราใช้เราก็ปลูกตัวนั้นนะครับอะไรที่เราชอบทาน เดี๋ยวผมพาข้ามฝั่งกัน แป๊ว มาแล้ว คุณจันทการนะครับผม คุณมาบอกว่า คุณนุพุกบอกว่าคุณจันทการสวัสดีครับนะครับผม มันเป็นจังใด หมอเบาแวะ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 อยู่ไหมกับบ่เปิดเลยติบ่แม่นไหมบ่เปิดบ่เปิดเสียง <laughs> เงียบหลายว่าติ หนึ่งทับสองนะครับ หนึ่งทับสองจากคุณจัน คุณจันทกรานนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ทำอะไรกันอยู่เนาะ โอ้ก็ยังจะมาถามอยู่กับเบื้องไล่สดนี่แหละเว้ยเนาะจะมาถามอะไรกันเลยดิ แม่อ้อยนะครับแม่อ้อยสวัสดีค่ะคุณตุ้ยนะครับผมสวัสดีแม่อ้อยครับเอ้าข้าแต่หันมาดูโทรศัพท์นะครับพักพักลูปไปหมดแล้วนะครับ <laughs> พักนอนไปหมดแล้วครับ งานเข่าเลยพักลอยพักนอนไปหมดแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ